สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนของน้องแอมชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และอีกงานที่พิเศษมากของน้องแอมชลธิชา ที่ได้กลับไปเยือนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเร็วๆนี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยน้องแอมจะได้เป็นแขกรับเชิญในไลฟ์สดกลุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และวันนั้นน้องแอมและน้องอุ๋มอิ๋มได้เจอกันแน่นอนนะครับ โดยบอสโจได้กล่าวไว้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอมชลธิชาและน้องอุ๋มอิ๋มรับประกันความสนุกอย่างแน่นอนเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวจริงห้ามพลาดงานนี้นะครับ คอนเสิร์ตระหว่างซุปตาดังอายุน้อยมาเจอกัน ทั้งพรสวรรค์ทั้งความสามารถเป็นที่น่าจับตามองทั้งคู่เลยนะครับ ถือว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนักนะครับ รีบซื้อบัตรเข้ากลุ่มกันเลยนะครับ สวัสดีครับ